ซื้อสลากธกสชุดหยกจักรพรรดิ 200,000 บาทนะครับ การันตีผลตอบแทนรวม 5,600 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5,600 บาทมาจากไหนนะครับ ตอนนี้ยังเปิดให้ นะครับซื้ออยู่นะครับกับสลากออมทรัพย์ธกส เงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลนะครับ และมีรางวัลมูลค่านะครับ 10 ล้านบาท แล้วก็รางวัลพิเศษอีก 40 ล้านบาทให้คุณนะครับได้ลุ้นกันว่าคุณจะเป็นเจ้าของหรือเปล่านะ ลองดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดินะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ กลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ การรับฝากหน่วยละ 10,000 บาท เปิดรับฝากทุกวัน ยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับ รับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้น ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2568 เป็นต้นไปก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ และเคาน์เตอร์ธนาคารฝากได้ตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะครับ อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากนะครับ ดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 2 ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 280 บาท ก็คือคุณฝาก 10,000 บาท ฝาก 1 หน่วยก็ได้ไปแล้ว 280 บาท เมื่อครบกำหนดนะครับ คิดเป็นอัตราร้อยละ 1.4 ต่อปีนะครับ ทางธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นเงินและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติ แล้วก็ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดนะครับ จะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือนนะครับ ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 200 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 9,800 บาทต่อหน่วยนะครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดหยกจักรพรรดิซื้อ 200,000 บาท จะได้รับ 20 หน่วย 20 หน่วยนั้นนะครับ จะการันตีถูก จะการันตีนะครับ ได้รับอัตราดอกเบี้ยหน่วยละ 280 บาทนะครับ 280 บาทคูณ 20 หน่วยก็ 5,600 บาทเนี่ยได้รับแน่นอน แต่ถูกรางวัลเนี่ยยังไม่การันตี เพราะว่า จะถูกรางวัลได้มันต้องครอบคลุมนะครับ มันต้องครอบคลุม เลขท้าย 3 ตัว เพราะนั้นตอนนี้มันยังไม่ครอบคลุม ก็เลยอาจจะมีโอกาสที่ไม่ถูกรางวัลสูงกว่านะครับ เพราะนั้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ได้แน่นอน 100% นะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับ 10,000 คูณ 20 หน่วยก็ 200,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 5,600 บาทนะครับ 200,000 บวก 5,600 บาทเป็น 205,600 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้สลากตัวนี้นะครับยังเปิดให้ซื้ออยู่นะครับอย่างน้อยๆการออมในรูปแบบสลากเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ